ผมกลัวตับ
แม่เฒ่า แม่เฒ่าเขยปิ๊กบ้านกะ
แม่นครับ เดี๋ยวนี้
อ๋อ แม่เฒ่า
ความแตกละ
แตกละ
ไหนผ้า เอาผ้ามันห่วงเดี๋ยวนี้ ปนกั๋น
แม่เฒ่าเขยปิ๊กบ้านเหรอ
เขยปิ๊กบ้านละ
จะเป๋น
ผมเป๋นแล้ว
อันนี้ นี่ควัดติดตั๋วใส่นี่ควัด
อ๋อ นี่ครัวผมกั๋นนี่ จ๋ำได้อยู่
เอาตื้นหน่อย ตื้นหน่อย ตื้นหน้าอกหน่อย เซ็นเซอร์หน่อย เอา โอ้ มันแม่เฒ่าไหล่หนีกะ
แม่เฒ่าไหล่หนีละ
โอ้ อันนั้นสุดเมียบ่สุดตั๋ว
สุดผมว่าสุดมันหัว มันกันหมดเลย
เคี้ยวกั๋นกะ
เคี้ยวกับแก
โอ้ อาจ๋ารย์บอลละอ่อนอย่ามาเคี้ยวกั๋นนะอาจ๋ารย์
เข้าเนี่ยนั่น ตายละ
แม่เฒ่าไหล่หนีละ ความแตกกะ
ความแตก หูความในละ
หูความใน
หูความในหมดละ เป๋นหยังเนาะ
เป๋นหยัง
มาเดียว มาเดียวมันน่าเท่าเทียมกั๋นหมดอะ มันบ่ว่าหื้อกั๋น วันนี้กั๋น
หางห่อปอกะ พอเฮา
เอา ค่อยๆ ถอด ค่อยๆ แก้ไป